สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตคิวงานของสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานน้องแอ้มชลธิชาให้กับ FC แฟนคลับน้องแอมและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบแต่ก่อนจะไปชมคิวงานผมขอนำภาพบรรยากาศการร่วมงานชมรม To Be Number One ที่เมืองทองธานีของน้องแอมมาให้กับทุกๆท่านได้เห็นภาพบรรยากาศสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่น้องแอมจะเดินทางไปขึ้นเวทีที่จันทบุรี ส่วนคิวงานในวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 น้องแอมมีคิวงานไปขึ้นเวทีในงานผลไม้ของดีเมืองจันทร์ณสนามทุ่งนาเชยอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
เวลาที่ขึ้นเวที 21:30 น.ถึง 23 น.
วันนี้มาแบบเต็มวงเลยนะครับรับรองม่วนอีหลีแน่นอน FC แฟนคลับน้องแอมที่อยู่ในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงไปส่งกำลังใจให้กับสาวน้อยจากชานุมานด้วยนะครับไปกันเยอะๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องแอ้มชลธิชาและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ